ออกเดินทางไปท่องไปเพื่อค้นหา บนเส้นทางชีวิต
บทที่สิบ ตกปลาด้วยหลักวิชาการ สี่ปีในรั้วมหาวิทยาลัยที่อัดแน่นไปด้วยความสับสนในหัวใจ ผมหอบพาสังขารที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา คืบคลานออกจากสถานที่ที่คนล้วนให้เกียรติว่าที่แห่งนี้สร้างบัณฑิตและนักปราชญ์ ผมแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรในมหาวิทยาลัยเลย ผมเรียนรู้และเข้าใจหลักวิชาเสมือนกับการท่องจำ และมองไม่เห็นประโยชน์อันใดที่หลักวิชา จะพาให้ผมค้นพบทางรอดแห่งชีวิต รุ่นพี่รุ่นแล้วรุ่นเล่า เดินออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วกลายไปเป็นนายแบงค์นายธนาคารซึ่งผมเองก็เจริญรอยตามทางที่รุ่นพี่เคยเดิน มันเป็นทางที่สังคมได้กำหนดเอาไว้ และปลูกฝังค่านิยมให้ศรัทธาระบอบทุนนิยมหากองค์กรใดว่าจ้างให้เราได้ทำงาน หากองค์กรใดทั้งจ่ายเงินเดือนและยกย่องเชิดชูภาพของการเป็นผู้ดีสากลให้กับเราได้ มันก็ช่างสมบูรณ์แบบอะไรปานนั้น ภาพหลอนอันเนี้ยได้หลอกลวงบางคนชั่วชีวิต ภาพหลอนอันนี้กลมกลืนกันได้ดีกับการที่พลังลึกลับบางอย่างจะอาศัยมันเพื่อการบ่มเพาะทิฐิและอัตตาของตัวเองให้แก่กล้า เพื่อว่าวันหนึ่งภารกิจของพลังลึกลับบางอย่างจะสำเร็จลงได้วันนั้น เป็นวันที่คนอ้างเหตุผลแห่งการดำรงอยู่โดยปัดทิ้งความฝันของตนเองเอาไว้ข้างทาง เขาลืมเลือนความฝันของเขาไปสิ้น วันนั้นเป็นวันที่คนไม่ลืมเลือนความฝัน เขาเฝ้าพยายามเลี้ยงดูมันให้เป็นกำลังใจว่า พรุ่งนี้และพรุ่งนี้เขาจะทำความฝันให้เป็นความจริง แต่โถ น่าอนาจใจ เวลาของเขาเหลืออยู่บนโลกใบนี้น้อยเกินไป มีนักคิดท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า คุณสามารถพาคนไปมหาวิทยาลัยได้ แต่คุณไม่สามารถทำให้พวกเขาคิดได้ ประโยคนี้เป็นเรื่องจริง เมื่อพลังลึกลับบางอย่างโผล่เข้าครอบงำชีวิตของคนคนหนึ่ง คนคนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย เขาจะเห็นคุณค่าของเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าคุณค่าของความดีงาม ที่จำต้องแลกมาด้วยความเพียรและอดทน วันที่ผมต้องหาเงินให้ได้กับหนังสือเล่มยักษ์และเป็นเล่มแรกในชีวิตของผม ผมครุ่นคิดไปถึงจิตใจของมนุษย์ ขององค์กรที่จะซื้อหนังสือของผม ผมพยายามหาสาเหตุ แห่งการที่เขาจะต้องจ่ายเงินซื้อมัน และผมก็มาหยุดลงตรงคำตอบของกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายว่า จะต้องเป็นองค์กรอย่างธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุน บริษัทออกแบบสถาปนิก บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ บริษัทที่ปรึกษา และองค์กรอื่นๆอีกมากมาย และในใจก็บอกว่า อย่าลืมนะ ยังมีหนังสือห้องสมุดของมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศอีกต่างหาก คำนวณรวมแล้ว หนังสือน่าจะไปตกอยู่ในมือของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นองค์กรได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม ครั้นหยิบเครื่องคิดเลข มากดตัวเลขยอดขายดูทีไร ก็ให้กำลังใจและทำให้ผมอมยิ้มนั่งบ้าอยู่คนเดียวได้ ตัวเลข สิบห้า ล้านบาท ลอยวนเวียนอยู่ตรงหน้าของผม ถ้าผมหาสปอนเซอร์ได้ล่ะ นั่นก็หมายความว่าเงินที่ผมกำลังจะหาอยู่ ที่เป็นค่าพิมพ์หนังสือประมาณ หกแสน บาท ก็จบเรื่องกันไป งานนี้เท่ากับว่าผมสามารถทำกำไรจากยอดขายหลังหักค่าใช้จ่าย หลังจากการดำเนินการได้ทันที ผมกำลังจะเป็นคนมีเงิน ทำไม ผมถึงดวงดีขนาดนี้ ผมยังคงฝันกลางวันของผมต่อไป หากจะหาสปอนเซอร์ที่จะมาลงโฆษณาในหนังสือเล่มยักษ์ที่มีชื่อว่าคู่มือประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มันจะต้องเป็นอะไรที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และผมจะต้องหาสปอนเซอร์รายใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จัก เพราะสปอนเซอร์รายใหญ่จะทำให้หนังสือของผมพลอยได้รับอานิสงส์ แต่จะหาอย่างไรเล่า ไอ้ที่ว่าสปอนเซอร์รายใหญ่นะ ในขณะที่หนังสือก็ไม่สามารถจะทำออกมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้สปอนเซอร์เห็นและพิจารณารูปแบบเล่มได้ ผมคิดถึงบริษัทงานขายโฆษณาขึ้นมาทันที ผมเริ่มค้นหารายชื่อทั้งจากคนที่รู้จักและจากสมุดโทรศัพท์หน้าเหลือง ผมพร้อมที่จะอธิบายความยิ่งใหญ่ของหนังสือเล่มนี้ให้กับบริษัทต่างๆเหล่านั้นได้ฟัง ว่าจริงๆแล้วหนังสือจะมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากพอที่สปอนเซอร์จะสนใจลงโฆษณา เวลาได้ผ่านไปประมาณเดือนเศษกับความพยายามที่ไร้ผล ไม่มีบริษัทขายงานโฆษณารายใด รับขายงานโฆษณาให้กับผม ด้วยเหตุผลที่เหมือนกันทุกรายนั่นก็คือ หนังสือเป็นวิชาการมากเกินไป ราคาก็ยังแพงอีกต่างหาก ประเทศไทยยังไม่เคยมีใครกล้าทำ ถ้าจะตรวจวัดคุณภาพเนื้อหาว่าจะออกมาดีขนาดไหน จะวัดได้ด้วยวิธีใด และจะเชื่อตัวผู้เขียนได้อย่างไร เพราะผู้เขียนเองก็ยังอายุไม่ถึงเลขสาม ทั้งหมดล้วนเป็นจุดบกพร่องที่ใครก็ไม่สามารถจะขายงานโฆษณาให้กับหนังสือของผมได้ ทำไม โลกไม่ช่วยเราเลย การคิดได้ถึงผลลัพธ์ของการแก้ปัญหา ว่าจะหาเงินมาจากการขายโฆษณาในหนังสือ กลับจะให้ผลเป็นความไม่สำเร็จ เพราะสิ่งแปลกใหม่อย่างหนังสือของผมที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่สามารถจะทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจจินตนาการที่สร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับคนทุกฝ่าย ทำไมทั้งหมดเฝ้าแต่กังวลกับจุดบกพร่องที่ตัวผมเองไม่ได้คิดเลยว่ามันเป็นจุดบกพร่อง ผมกลับจะมองว่ามันสร้างความเข้าใจและสีสันให้กับวงการ ผมอาจจะเป็นหนึ่งที่สามารถจุดประกายไฟในใจของคนบางคนให้ลุกโชนได้ ให้ลุกไหม้ข้อจำกัดของทิฏฐิให้หมดสิ้นกันไป มันเป็นวันที่โลกทั้งใบได้เศร้าหมองอีกครั้ง ท้องฟ้าก็แปรเปลี่ยนไปเป็นสีดำ บรรยากาศดูครึ้มๆ และสายลมกระโชกแรง ผมรู้ได้ทันที ว่าลมหนาวเริ่มโชยมาแล้วจากแดนไกล ในเมื่อมันไม่มีใครรับงานโฆษณาให้ผม กูก็จะขายเอง ผมนึกในใจแบบนั้น ผมตรงดิ่งไปที่ร้านหนังสือ โอเดียนสโตร์ ย่านสยามสแควร์ เลือกซื้อหนังสือหลักสถิติมาเล่มหนึ่ง มันเป็นหนังสือที่ผมเคยเรียนในมหาวิทยาลัยเมื่อตอนปีสอง และจำได้แม่นว่าผมได้เกรดดี ผมไม่มีตัวอย่างหนังสือให้สปอนเซอร์เห็น แต่หากผมมีงานวิจัยแบบย่อมๆว่าหนังสือเล่มนี้เป็นที่ต้องการของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจริงๆ งานวิจัยนี้น่าจะทลายจุดอ่อนที่ทุกคนมองต่อหนังสือเล่มยักษ์ของผม ว่ามันเป็นหนังสือที่น่าจะจองโฆษณาก่อนหนังสือจะแล้วเสร็จเสียด้วยซ้ำ จริงๆแล้วผมกำลังสร้างให้สปอนเซอร์เกิดกระแสแห่งความต้องการลงโฆษณาในหนังสือ ซึ่งเป็นหนังสือที่หากใครไม่ลงโฆษณา คงจะต้องเสียใจไปอีกนาน เพราะหนังสือเล่มนี้ จะเก็บไว้บนชั้นวางหนังสือของผู้บริหารขององค์กรต่างๆและจะถูกเก็บไว้นาน มันเป็นหนังสือที่ไม่มีใครกล้าทิ้ง มันเป็นหนังสือที่ให้ประโยชน์ทางความรู้ทางภาคปฏิบัติ มันเป็นหนังสือที่สามารถตั้งโชว์ไว้เพื่อการตกแต่งสถานที่ได้อีกต่างหาก ชายชราคงต้องทดสอบความอดทนของผมนี่เอง จึงได้ให้โอกาสแก่ผม ให้ผมคิดต่อการตลาดให้ลึกซึ้ง ชายชราได้สอนผมให้เข้าใจนิยามที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ผมอ่านหนังสือหลักสถิติ สองถึงสาม วันอย่างมุมานะ มันเป็นการมุมานะอย่างที่ไม่เคยปรากฏในครั้งที่ผมเรียนหนังสืออยู่ในมหาวิทยาลัย จนในที่สุด ผมสรุปได้ถึงรูปแบบของรายงานการวิจัย ที่จะนำรายงานเล่มนี้ไปบอกเล่า และทิ้งให้กับสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ได้พิจารณาแทนการดูตัวอย่างหนังสือ รายงานวิจัยของผมเริ่มต้นขึ้นจากนิทรรศการมหกรรมบ้านและที่ดิน ที่จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่กันมาออกร้านประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด ร้าน ผมได้จัดการทำแบบทดสอบในทำนองที่ว่าหากเกิดมีขึ้นของหนังสือคู่มือประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีเนื้อหาและราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท องค์กรของเขาจะซื้อหรือไม่ ผลปรากฏร้อยละ เก้าสิบห้า ของแบบสอบถาม ตอบว่าซื้อ ผมได้นำข้อมูลในแบบสอบถามมาทดสอบสมมุติฐานในหลายๆประเด็นที่สปอนเซอร์อาจจะชี้จุดอ่อน เหมือนกับบริษัทรับงานขายโฆษณาเคยชี้จุดอ่อนมาแล้ว ผลปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการทดสอบสมมุติฐานที่มีความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบห้า โดยใช้ ที-test ตอบออกมาในทำนองที่หนังสือของผมไม่ได้มีจุดอ่อนแต่อย่างใดเลย มันออกผลลัพธ์มาในทิศทางตรงกันข้ามกับที่บริษัทขายงานโฆษณามันท้วงติง โชคเข้าข้างผมแล้ว ผมไม่รีรอที่จะจัดทำรายงานวิจัยเล่มนี้ให้เสร็จออกมาเร็วที่สุด เพื่อผมจะได้โทรนัดหมายสปอนเซอร์ เพื่ออธิบายรายงานแทนการพูดคุยกัน แต่ไอ้เรื่องทิฏฐิที่คิดต่อเรื่องต่างๆอย่างมีสูตรสำเร็จ มันเป็นการขัดขวางสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้จริงๆ สถานที่แห่งนี้เป็นตึกใหญ่โอโถง และเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศ ผมกำลังจะไปพบเจ้าหน้าที่ที่ระดับหัวหน้าท่านหนึ่ง เพื่อจะขายโฆษณาในหนังสืออาถรรพ์ของผมเล่มนี้ ทุกขณะจิต หัวใจของผมเต้นตูมตามตูมตามอยู่ภายใน ผมตื่นเต้นแทบจะกดเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับผมบ้าง ผมกุมงานวิจัยของผมเอาไว้แน่น หลังจากการอธิบายและแนะนำหนังสือผ่านพ้นไปสักพัก ก็มีการดึงประเด็นของเรื่องเนี่ยเข้าสู่ความเป็นไปได้ของหนังสือด้านการตลาด เอาละสิ งานวิจัยของผมใช้ได้จริง ทีมงานของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างสนใจกับรายงานวิจัย และเห็นพ้องต้องกันว่าหนังสือของผมเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ในประเทศไทยไม่เคยมีใครทำมาก่อน เอาละ ในหลักการเบื้องต้นบริษัทของเรายอมรับ รอคอยคำตอบในสัปดาห์หน้า เหมือนปาฏิหาริย์จริงๆ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับหนังสือเล่มนี้ และในการต่อมาอีกไม่นาน หน้าโฆษณาที่เหลือก็ถูกจองจนเต็ม
เรียนรู้เรื่อยเปื่อย เคลื่อนคล้อยดัง มฆลอย เรียนรู้มันเรื่อยเปื่อย